ยังครับ ครับ อันนี้เบอร์อะไรครับนี่
หนึ่งนะ
เบอร์หนึ่ง
อืม นะ
ที่เมื่อวาน
เออเออเออนะ
โอเคครับ
บอกบอกหนึ่งไปเลย
โอเคครับ ยังครับ ครับ อันนี้เบอร์อะไรครับนี่
หนึ่งนะ
เบอร์หนึ่ง
อืม นะ
ที่เมื่อวาน
เออเออเออนะ
โอเคครับ
บอกบอกหนึ่งไปเลย
โอเคครับ
สำหรับหมายเลขหนึ่งนะฮะที่ได้คะแนน นะจากเดิม สามหมื่น ต้นๆเพิ่มขึ้นมาเป็น หกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสี่ คะแนนเนี่ยนะฮะ มีเรื่อง ร้องเรียนเรื่องการทุจริตในการซื้อ ขายเสียงเนี่ยมากมายด้วยกันนะครับนะเดี๋ยวผมจะพูดในประเด็นต่อไปนะครับซึ่ง ในครั้งนี้นะฮะก็เป็นหน้าที่น่าสังเกตอย่างอย่างที่ผมกราบเรียนไว้แต่เบื้องต้นว่า เดิม นะเดิมในการเลือกตั้งเมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคม หกสอง เนี่ยมีผู้มาใช้สิทธิ์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปด คนนะครับ ผมสังเกตโดยทั่วๆไปนะครับ ในการเลือกตั้งซ่อมเนี่ย ทุกพื้นที่เลย จำนวนผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ย จะน้อยนะครับน้อยกว่าการเลือกตั้งใหญ่นะครับเพราะ อาจจะติดธุระหรือเบื่อนะครับ นะเพราะเป็นการเลือกตั้งซ่อมนี่นะแค่เขตเดียวอะไรต่างๆก็ไม่ค่อยมากันนะครับเพราะฉะนั้นจำนวนผู้ใช้สิทธิ์เนี่ย จะมาใช้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของการ เลือกตั้งทั่วไปนะครับ ในครั้งนี้จริงๆเนี่ยนะฮะ ผมก็คาดว่า จำนวนผู้ใช้มาใช้สิทธิ์เนี่ยนะฮะไม่น่าถึงจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำไป ก็เพราะว่าการเลือกตั้งเปลี่ยนจากวันอาทิตย์มาเป็นวันเสาร์นะครับเดิมเลือกตั้งทุกครั้งพี่น้องประชาชนไปตรวจสอบได้นะครับแต่เลือกตั้งวันอาทิตย์ไม่มีการมาจัดการเลือกตั้งในวันเสาร์นะฮะแต่ว่าถ้ามาเลือกตั้งวันอาทิตย์เนี่ยนะฮะ วันเสาร์พี่น้องประชาชนหยุดงานก็จะสามารถเดินทาง มาจังหวัดลำปางมาเลือกตั้งมาลงคะแนนอะไรต่างๆได้นะฮะแต่พอเปลี่ยนมาเลือก เลือกตั้งวันเสาร์อย่างเงี้ยนะฮะวันศุกร์ก็ทำงานนี่ นะเขาก็ไม่มีโอกาสที่จะเดินทางมานะพอมาเช้ามันไม่ทันนะฮะมันก็จะทำให้ผู้มาใช้สิทธิ์ลดลงน้อยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และอีกประการหนึ่งก็ปัญหาของโควิดนะนะครับพี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะฮะและในการที่จะเสียสละเงินทองเดินทางมาใช้สิทธิ์อะไรต่างตัวเองเนี่ยผมว่ามันน่าจะลดน้อยลงนะฮะ เพราะในการเลือกตั้งในครั้งนี้นะผู้มาใช้สิทธิ์ไม่น่าจะถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับกลับปรากฏว่าผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยนะฮะเกือบ เกือบเท่าของเดิมคือของเดิมนะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยแปด คนนะครับ แต่ครั้งนี้มาใช้สิทธิ์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามร้อยยี่สิบแปด คน นะ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะฮะ ของของการเลือกตั้งครั้งที่แล้ว ผมไม่ทราบอะไรเกิดขึ้น นะแต่จากการประเมินสถานการณ์ที่มีการ มาซื้อบัตรประจำตัวมาจดเลขหมายเลขบัตรบัตรประจำตัวพี่น้องประชาชนเนี่ยไปเป็นมากจำนวนมากเลยนะฮะ จากที่เป็นข่าวแล้วก็มีหนังสือร้องเรียนอะไรต่างๆเหล่านี้นะฮะ มัน ย่อมเป็นที่แน่ชัดว่า นะมีการลงคะแนนแทนกันอะไรต่างๆนั้นนะฮะทั้งทั้งที่ผู้มีสิทธิ์เนี่ยไม่ได้มานะฮะแต่มีการซื้อบัตรประจำตัวประชาชนไปจดบัตรประจำตัวไปแล้วก็ น่าจะมีการลงคะแนนแทนกันนะครับ เรื่องการที่ผู้มาใช้สิทธิ์เนี่ยนะฮะสวมหน้ากาก การเข้าไปลงคะแนนใช่ไหมก็จะต้อง ผู้มีสิทธิ์ก็ต้องไปแล้วก็ยื่นบัตรประจำตัว นะยื่นบัตรประจำตัว นะคนตรวจสอบบัตรประจำตัวประชาชนนะฮะกับผู้มาใช้สิทธิ์ถ้าสุจริตเนี่ยอ่ามีบัตรนี้นะหน้านี้ตรงกันนะ แล้วเซ็นชื่อใช่ไหมฮะ แต่ในยุคของรัฐบาลคอสอชอเนี่ยนะครับมีเซ็นชื่ออย่างเดียวนะฮะแต่ไม่มีพิมพ์มือนะครับใครก็ได้จะปลอมลายมือก็ได้ถ้า รู้เห็นเป็นใจนะฮะกับผู้ที่ตรวจบัตรตรงกันไม่ตรงกันก็ให้กันแล้วหลายหน่วยนะครับ นะไอ้ไอ้ด้านหลังของของที่ลงคะแนนเนี่ยนะฮะ มันไม่ทึบนะครับมันโปร่งใสเป็นคนจะมาลงก็ก็กลัวสิฮะว่าเขาจะแอบถ่ายตรงไหนอะไรอะไรไม่รับเงินมาแล้วนี่ก็ไม่กล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะแบบว่ารับเงินหมากาเบอร์สองนั่นไม่กล้าแล้วรับเงินหมาก็กาหมาอยู่เนี่ยนะนะครับเท่าที่ลงพื้นที่นะฮะ ก็ มีการตอบรับจากพี่น้องประชาชน นะอย่างดีมากเลยนะครับ เกินคาดนะครับเกินคาดเพราะเราเข้าไปพบปะพี่น้องประชาชนชูนโยบายนะอย่างแท้จริงแต่ว่าได้รับการแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับการทุจริตนะครับ นะให้แก่ผู้สมัครหมายเลขหนึ่งนะเป็นจำนวนมากเลยเอาเฉพาะเอกสารที่อยู่ในมือผมในเบื้องต้นเนี่ยฉบับนี้นะครับฉบับนี้นะ ที่ผมถืออยู่ในมือเนี่ยนะครับร้องเรียนใครรู้ไหมฮะ ร้องเรียนกล่าวหาในอำเภอเสริมงามนะครับไม่ใช่เรื่องประชาชนทุจริตแล้วนี่กล่าวหาในอำเภอทุจริตเลยนะครับทุจริตสนับสนุนให้มีการซื้อ เสียงนั่นทุจริตในการเลือกตั้งครั้งนี้ดูนะฮะนะครับ